จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทั้งด้านภูมิประเทศ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของประชาชน แต่ในขณะเดียวกันยังมีประชาชนบางส่วนที่ประสบปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำ และขาดโอกาสในการพัฒนา การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน จึงเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินควบคู่กับการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
จังหวัดสกลนคร ภายใต้การนำของนางรณิดาเหลืองทิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประกอบด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน ภายใต้เงื่อนไขของความรู้และคุณธรรม มาเป็นแนวทางหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเอง และก้าวสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืน
ในปี 2568 ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสกลนคร มุ่งเน้นการทำงานเชิงพื้นที่อย่างเป็นระบบ ผ่านการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนและภาคีเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลจากระบบ TP-MAP และข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ เป็นฐานวิเคราะห์ปัญหาอย่างตรงจุด และออกแบบการช่วยเหลือให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ รายได้ ที่อยู่อาศัย สุขภาพ หรือการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ
โดยใช้กลไกการขจัดความยากจน ได้แก่ ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดและอำเภอ ซึ่งประกอบด้วย หน่วยงานราชการ ภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน ทีมปฏิบัติการตำบล และทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่ ในการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน ซึ่งเป็นทีมที่ใกล้ชิดในการดูแลช่วยเหลือครัวเรือนในพื้นที่
สำหรับกิจกรรมโครงการในการขจัดความยากจนที่ได้มีการขับเคลื่อนในช่วงที่ผ่านมามีดังต่อไปนี้
โครงการบูรณาการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ที่ให้องค์กรสตรี และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเป็นแกนหลักในการเสนอโครงการสำหรับฝึกอาชีพให้กับครัวเรือน TP-MAP อาทิเช่น ฝึกอาชีพการแปรรูปอาหาร การทอผ้า การสานเปล เป็นต้น ส่งผลให้ครัวเรือนเป้าหมายเกิดทักษะในการประกอบอาชีพ
นอกจากนี้ยังมีโครงการงบประมาณรายจ่ายของจังหวัดสกลนคร โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนสกลนครทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนเป้าหมาย ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ฝึกอบรมให้ความรู้ เพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพ อาทิ การเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา เพาะเห็ด ปลูกผักสวนครัว ทำขนม ให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐ.ด้านรายได้ และครัวเรือนกลุ่มเสี่ยงที่มีรายได้ระหว่าง 40,000 ถึง 45,000 บาทต่อคนต่อปี จำนวน 500 ครัวเรือน ส่งผลให้ครัวเรือนเป้าหมายมีรายได้เพิ่มขึ้น
โครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดสรรงบประมาณผ่านกรมการพัฒนาชุมชน ให้จังหวัดสกลนคร สร้างบ้านให้กับครัวเรือน TP-MAP ที่ตกเกณฑ์ในมิติความเป็นอยู่ บ้านพักอาศัยมีสภาพไม่คงทนถาวร งบประมาณหลังละ 200,000 บาท ทั้งนี้ได้สร้างบ้านให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์แล้วจำนวน 3 หลัง ในพื้นที่อำเภอส่องดาว โพนนาแก้ว และพันนานิคม ส่งผลให้ครัวเรือนมีบ้านพักอาศัยที่คงทนถาวร มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โครงการบูรณาการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ไหใหญ่ล้นไหเล็ก ไม่เต็มพี่ช่วยน้อง เพื่อนช่วยเพื่อน คนสกลนครไม่ทิ้งกัน จังหวัดสกลนครโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกับวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ CSR ดำเนินโครงการบูรณาการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ ด้วยการเปิดรับการสนับสนุนข้าวของเครื่องใช้ สิ่งของจำเป็น อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ที่เหลือใช้ในครัวเรือนและยังอยู่ในสภาพดี อาทิ เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อส่งต่อให้ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน 300 คน จากครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐ.ด้านรายได้ ด้านความเป็นอยู่ และครัวเรือน TP-MAP ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ในการประกอบอาชีพ ซึ่งจากการรับการสนับสนุนดังกล่าว ได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ได้รับสิ่งของเครื่องใช้และเงินสด รวมมูลค่ากว่า 600,000 บาท ทำให้ครัวเรือนเป้าหมายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีช่องทางในการประกอบอาชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
จากการดำเนินการดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงการบูรณาการทำงานของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคศาสนา ภาคประชาสังคม เพราะการพัฒนาคนคือการพัฒนาประเทศ จังหวัดสกลนครจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ทุกครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
สกลนครเมืองแห่งความสุข